เมื่อคืนที่ผ่านมามีการเผยแพร่ภาพและคลิปของนายทักษิณผ่านสำนักข่าวที่ชื่อว่า The Room 44 เดินทางไปที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร หามาสิสวมใส่สูทสีดำ
นี่เนี่ย
และไม่มีเฝือกที่คอและแขน
อืม
นี่เมื่อวาน
อืมใช่
ลืม
เอ้ย เฮ้ย
ก็ชลน่านบอกว่าดีบ้างหายบ้างไง
เฮ้ย ขอบคุณ Nation Story และ Room 44 นะใส่สูทได้ด้วยเว้ยเฮ้ย
อืม
แขนไม่ติดแล้ว
นี่ทะเบียนบอกทุกวัน
นี่ 9999 ไม่มีเฝือกที่คอและแขน ไม่เหมือนกับตอนที่ออกมาเฮ้ยไปวัดราชบพิตรเว้ยเฮ้ยคงเกรงใจอ่ะ
ใช่
เกรงใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดน่ะไอ้ห่ากูโกหกชาวบ้านชาวเมืองเข้ามาตลอดเลยต้องถอดเปลือกคอปอกคอออกถอดแขนออกเว้ยเฮ้ย
อ๋อไปศาลหลักเมืองถูกกลัวถูกหักคอ เลยต้องใส่ปลอก
เออ เออเออ
แนวหน้า .com เอามาเปรียบเทียบกัน บอกว่า จับโป๊ะทักษิณเมื่อวานยังดูสบายดี
อ่ะ
แต่วันนี้แย่กว่าเมื่อวาน
อ๋
ว่าไง
ไปดูภาพกัน
อ
นะก็คือ
แนวหน้า
ภาพจากเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็ดูสบายดีนี่ไม่มีปลอกคอใช่ไหมแต่วันนี้มีปลอกคอแย่ทำไมมันแย่กว่าเมื่อวานล่ะ
อ๋อ เหมือน
นะเอาภาพ
นะ
เออ
แนวหน้ามาสิ
จับโป๊ะทักษิณจริงหรือปลอมไล่บทบาทผู้ป่วยวิกฤต เมื่อวานยังดูสบายดี แต่วันนี้มันแย่กว่าเมื่อวาน
เหมือนชื่อเพลงเนาะ
นะ
วันนี้ดูแย่กว่าเมื่อวาน
มันใจร้ายนะนี่แล้วนี่ไปตอน
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้
แต่วันนี้แย่
กลางวันเนี่ย
สวยกว่า
ดูเมื่อวานนะ
มันไม่ได้ไปกลางคืนเลยนะไปตอนกลางวันนะ
กลางวันบ่ายๆอืม
กลางวันนะบ่ายๆนะ บ่ายๆ
ครับ
ใช่เพราะข่าวออกมาเย็น
อ่า
เฝือกคอแขนก็ไม่มีเดินเหินก็ปกติ
ไม่มีใส่แค่หน้ากากตกลงใช่ไหมเนี่ยปิดหน้าไว้เนี่ย
อ่า
โกหกอ่ะเขียนคำว่าทักษิณโกหกมา500คำ
อืม
เออ
เขียนมา500คำพี่น้องทักษิณโกหก เขียนมา500คำไหว้พระไม่ช่วยไหว้ศาลไม่ช่วยนะโกหกนะ